สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเอมมี่กำลังเพลิน official นะคะ มาละ มาละคลิปแรก คลิปแรกของอาทิตย์
งามต่อเห็น
อาทิตย์นี้
ลูกผมคนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอา
เอา
โผล่มาแล้ว
เนี่ย
เอา
เอา
สวัสดีค่ะ
ผู้เจ้าโสกันเห็นหยังก่อนเดี๋ยวนี้
ตื่นเต้น
เฮ้ยตื่นตื่นเต้นติ
ตื่นตื่นเต้นมา
เป็นไปได้ยังไงครับผม สวัสดีครับผม
ดูดูสภาพหัวแต่ละคน
เอาเลยดิ
แม่จ่าย
ดูสภาพหัวหัวหนู
คนตาไม่ถอดนี่เหลือลืมบัดนี้
เอาชิมเอามือละคู่อีหลี
โอ้ยไม่ไหวนะเอมี่วันละคู่น่ะ
แล้วกันนั่งหาออกมาสั่นสวัสดีครับ
ทายน้นแน่ทาย
นี่
กัน
นางเอก
เย้เย้วันนี้จะได้ดู MV แล้วเอาฝากฝากฝาก
ฝาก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 มานี่
นั่นนั่นนั่น
เลย
นั่น
ฝากฝาก
ฝากด้วยค่ะเด้อเก้าโมงเช้าเด้อค่ะ อย่าลืมติดตามเพลงนะคะ
เพลงอะไร
ตัว
เพลงยังเกาะ
ตัวแฟนมาจังไหนค่ะ
ของใครครับ
ของน้องโซเฟียนะคะ
อันนี้พระเอกพระเอกกับนางเอกใช่ไหมคะเนี่ย
cover โดยน้องโซเฟียต้นฉบับสุขสายใย
ค่ะ
มันลองไว้ยังไงของเฮือเพียงนี่ฮะแม่นลองยังไงของเพียงนี่
ตัวแฟนมาจังไหนมันจะได้เลขมันก็สิดังอีกเขาบ่อยากดังเอาซะมีลา
เนาะ
ยากบ่ได้บ่ได้เศร้าเร็ว
ใช่ใช่เบิ่งกันนะมันได้ตัวใดอีก
จะเอาดีๆได้จะสิดังเพื่อขามคืนนี้
เอาพี่น้องครับ
เอาเอาเบิ่งนะครับเด้อเอาเอา
ฉันหมันเขี้ยวน้องจริงๆเลยเอาไล่ทูไหนอยู่
บ่ได้ดิสังเกตเบิ่งเด้ออันช่วงฝนตกน้องมันน่าจะบ่ขึ้นเวทีเลย
เพราะ
มาสิหลอกค่ะ
มันลิ้นนี่เนาะมันแลนลงเว
คนลิ้นหรือว่าอันฟ้าอันฟ้าขึ้นนี่เริ่มแล้วเขาเริ่มหวันไหวแล้ว
โอ้ยยูทูบเบอร์แต่ละคน
คือคือกันครับผมเลย
แกงชุดเหลือง
ตกกับขึ้นด้วยกัน
มึงไอ้ไอ้นั่นมีอ้างเนี่ยมึงได้
จัดเปียก
รู้ไหมว่า
เป็นบาท
เอาเอกเอาเอาไอ้มา
พี่บาทกูจะของผมอยู่เนาะเห็นว่ากันไหน
นี่ครับเวลาเก้าโมงเนาะ
เก้าโมงเช้าจ้า
เดี๋ยวก็ขึ้นได้
แปดโมงเช้าเก้านาฬิกา อย่าลืมนะคะอยู่ อยู่ทางช่องอ่าค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ
เป็นยังไงมาเอาชุดเหลืองค่ะ เหลืองบาสเหลืองอุ้ย
แก๊งหมีภูนะ
ทีมแครอทค่ะ
โทรศัพท์ยังที่ขิงกล่องแท้
กล่องกับสีร้ายก็มู
เอียงที่จะทายไก่ทะบุญอ่ะเพิ่นอ่ะ
กันก่อน
ห้า
โอ้ยอมแพ้
มาพี่
ไปเสียไปเสียมาติดใส่
สวัสดีครับสวัสดี
อันนี้อ้วนเอา
มัน
จะรอดแล้วเนาะ
ไม่ยังละอาย
จักเดี๋ยวบ่บอกว่าท่านเขา
ว่ามาได้ด้วย
บอกว่าท่านมูไหม
นางใหม่สะดวกมูมาบอกน้ำแหม
มึงไม่
เอามานี่
หนังหนังวงวงเหรอ
ถามเลย
แจ็คสันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืน
ยังเหรอ
ยืนยืน
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแถววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย มานี่มานี่อย่าเพิ่งคนละเครื่องเอาเร็วๆเรามาถ่ายรูปกันก่อนเร็ว
คนละครึ่งพะนะ
ไอ้อุ้ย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 หน่อย
พอดีไทยมือไหนเนี่ย
ๆอย่าเพิ่งสลับตากันแม่แม่เอาดีค่ะมาหรือยังไอ้แค่ยังไม่เอีก
เป็นยังเนาะเนาะ
ทำอะไร
รวมยูทูบเบอร์ตอนเช้า
ทำอะไรอ่ะ
เอามา
รวมยูทูบเบอร์ตอนเช้าไปเนี่ย
เอาคือไม่มีผมอ่ะ
กับมามี
เปิดตอนเสาร์
เข้ามาก่อน
เออ
กินผมสลดหลายกับผมตัว
ผู้หนามาแม่แคบ
โอ้ยไอ้แล้วเนี่ย
แช่
ก็ได้แล้วนะเอากล้องแล้วมั้ง
เอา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 เออเอา
ละละเอาเขียนได้ยุดแล้ว
โอ้ยผมไม่เห็น
เอาแต่คิ้วกินขาไอ้
มีกล้องไฟอีกบ่กล้องผู้ใดยังไม่ได้ถ่าย
นี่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 
กล้องนี้กล้องนี้
ก็ผมก็ผมภาษาไทย
ไปเล่นท่ายากโคตรบ่วะ
ก็ผมภาษาไทย
คลิปนี้ว่าอะไรดี
อะอะอะ
คอนเทนต์นี่
เดี๋ยวนะอะอะเอาดีนะ
โอ้ยคอนเทนต์คือปัญญาครับ
เอาเด้อ
เทศสีแลนแข่งกันนะมือนี่
ถ่ายแล้วถ่ายอีก
เจ้าของผู้ใดสั้นๆเจ้าของไผ่
ผมผมผม
อะไรไม่ได้อะไรของไผ่
โอ้ยเจ้าเนี่ย
แต่แต่
อุ้ยป้าหลายของอีหลี
ไม่อ้อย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 
เอาไหม
หมูดูตัวเตี้ย
เออ
แน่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 เอาไปก่อน
จังไหนกันเลยว่าแต่ให้พอดีที่จักเด่นก็มูอยู่นี่
ขอบคุณค่ะมันจะเด่นจังได้เป็นนางหมูลงทางล่าง
เอาไม่ละ
ของไผ่เนาะแบบนี้
ของผมครับของผม
เอาละบอก
เอา
เอาละบอก
เบิดไป
เบิร์ดละครับเบิร์ดแล้ว
เอาไปยังเนี่ย
เอายังอีเนี่ย
เอาเรื่องของแม่
เอามา
โอ้ย
ของเอกไงมึง
กดไอ้ถือกหมองหรือว่ามันไปกดหยุดของเราดิก็สิได้
เดี๋ยวกล้องผู้ใดบ่
เลี้ยวไป
ออกไปอ้ำอ้อย
เหลือบ่
อยู่ในป่าใครก็รู้
อยู่ในป่าเห็นป่าไหมน่ะป่าเต็มเลยเห็นป่าไหมป่าเต็มเลยเห็นไหมน่ะ
เหลือยังหรอบ่เหลือยังแล้ว
ออกไปดำน้อยเห็นป่า
มาตามมาตามหานะคุณ
ฮะ
มาตามหานะกู
มาตามหาเนื้ออู้
เยอะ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 
เออเอออย่ามาล่อให้เราเป็นบ้านะ เราบ้าจริงนะ
แต่แต่อยู่นั่นไง
ว่าแมนหายเอว
ไปเลย
แรง
แรงจังเลย
แรง
เอาเอาเขานี้เรามาดิ โอ้เขานี้เลย
โอ้ย
รถประชาได้แล้วน้ำรถ
เอาขึ้นเรียนน้ำรถ
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
ครบแปดนาทีไปละไอ้าย
เอาขึ้นเรียนน้ำรถโอ้ยเมื่อยเด้อเนาะ
โอ้ยน้องพระเอกเอ็มวี หน่อยการลืมพะนี่
ปาดมึงเนี่ยจะเกตประสาทมาล่ำจอดอยู่พี่น้อง
ไม่นอนนะพี่จะรอแชร์ให้
อุ้ยขอบคุณค่ะ พักผ่อนบ้างนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะบ๊ายบายดีค่ะ
พี่ปอมแปม
เดี๋ยวเจอกัน
บุยบุย
อันนี้อันนี้คือ
บ่ได้ครับบ่ได้ครับรถมาหาเดือนแล้ว
พี่อ พี่ออมแอมจับจับรถครั้งแรก
ขับแบบอย่างปลอดภัยนะ ถ้าง่วงก็นอนนะ
ครับผม
เป็นห่วงครับผมบ๊ายบายครับ ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเจอ
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับผม
ไม่ได้ขับห้าเดือนแล้ว
ห้าเดือนจีเอาไป
เอ้ยอย่าปวดกิน
ห้าเดือนจีเข้าอูนะ
คำนี้เหรอ ที่เขาอู่
ข้าข้าคำนี้ไง
แม่นบ่
อู้ป้ายทะเบียนนั่งเอกครับ
จูบน้องคันแทนาอยู่นะ
อ้าวงวดหน้า
เอาซื้อแล้วพี่น้องเด้อ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ข้างหลังข้างหลัง
เก้าหกหกเก้าละครับ
ไอ้สร้างงวดหน้า
ตามนั้นละไม่ได้บอกเลขหรอก
ของเลยของยาวเลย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 อย่าอย่า
เออ
เออ
แกละอีก
เออ
ถ้าเสียงเสียงแกนะมันตื่น
ได้หัวขวาไหม
ยังล่ะ
นางเอกสายสิง
เออ
โอ้โหไงว่า
เปิดกระจกแรงไม่ได้ได้หนู
ไปยังก็วางกัน
กี่ฝุ่นมึงในเปียงหลังมาว่าเหลียเก่าความเก่า
เอา
ดังดำเบิดติ
เพื่ออหย่างวะต้องมาสองร้อยสี่สิบสองร้อยพุ่นเนี่ย
เขามาทวงเขามาทวงกล้องโทรศัพท์
สองเลยล้างรถบ่แม่
ป้าเมื่อวานนี่แม่ไปดูดฝุ่นมาเมื่อวานนี่แม่สองร้อย
เออ
อุ้ย มัน
พอหางานอายา
มันมีหมองเกียงอยู่หมองหนึง
ไอ้ยาฮะ
พอหางานอายา
ฮะ
มันมีหมองเกียงอยู่หมองหนึง
ยังน่ะ
ขีดินล้วนๆเลย
หมองล่อเจ้าเนี่ย
ห้ามเขียนเด้อห้ามเขียน
เอา
หมองล่อ
ตามฉัน
เออ
เออ
มันเขียนได้ไหมฮึ
ว้าย
อย่าเขียนหูตารางมายังวะ
แม่แก้มมัน
เท่าครับโอ้เท่า
เดี๋ยวมึงนี่
เอา
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับครับบ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยทุก
ยอก เอาครบแล้วบ่
ไปครับผม
คนเด้อครับผมบ๊ายบาย
เช่นกัน
ถ้ากันครบแล้วบ่
ไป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 
ครบแล้วกันยืนตัว
บ๊ายบายค่ะ เอา
ไปไปไปบ่ไปง่ายตินั่น
ไปแล้วนะผมก็ได้
บายปิดคลิป
ไม่ได้อยู่เกษตรสมบูรณ์
อันนี้จะไปแล้วต้องต้องไปที่พักก่อนใช่ไหม
กัด ฮะ
ไปที่พักก่อนใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ไป
พี่ออสจะมารับเหรอ
กะ อืมกัดเบิ้นเดินทางไปหรือเปล่าสิเขารีสอร์ทก่อนบ่
ก็ต้องเป็นถ้าอันผู้จัดการเขาอีกผู้หนึ่งก่อน
อ๋อ อ๋อไอ้บอยเอาเก้าโมงเช้านี่อย่าลืม
เก้าโมงเช้านี้นะครับ ฝากเอื่อยน้ำเด้อผลงานเพลงเอากันแล้วสิว่าผลงานเพลงเก็บข้าวพองใส่กระเป๋ากันนะ ผลงานเพลงนะครับ ตัวแฟนมาจากไหน cover เลย น้องโซเฟีย ต้นฉบับพี่สุขสายใยนะครับ
ครับ
นักแสดงนางเอกโดยแนะนำชื่อเจ้าของไหม
เอา
น้องอะไร
เอาไม่รู้จักดิ
น้องอะไร
แนะนำไหมเนี่ย
รู้จักอยู่ให้แน่ก่อน
น้องเอมี่เพชรบ้านแพงค่ะ
ตรงนี้เอ้ยมันเอ็นเป็นหมอลำสำเนียงหมอลำก็นี่
อย่าลืมเด้อพี่น้อง
เอาไหม
เอ็มนี่อะไร
น้องอะไร
น้องเอมี่เพชรบ้านแพงค่ะ
เออ
อย่าลืมนะคะมื้อนี้
อย่าลืมนะครับเด้อ
เอมมี่แบบเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
แมนแบบโอ้ย
บอกก็บ่ได้เนาะ
แม่นว่าบ่ได้ต้องถามเบิ่ง
ซ่อนแอบซ่อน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 ด้วยวะ
ต้องซ่อนแบบซ่อนอีหลี
แมนแมน
พี่น้องคันได้เบิ่งเอมมี่อาจสิอหย่างก็บ่บ่คิดว่าสิเป็นจังซี่เนาะ
เขาเห็นนิดนึงเขากับมวนแล้ว
แม่น <laughs> ตื่นเต้น ค่ะพี่น้อง
แต่แค่ได้เบิ่งที่แรกแค่นั้นว่าเอ้าคือเป็นจังซี่
เข้าใจบ่
พากันนั่นหัวอยู่
เข้าใจบ่
เข้าใจ
เขาแอบไปเห็นแล้วแม่นบอ
เข้าใจ
แอบไปเห็นแล้วเขาเอามาแอบแอบมาให้
แอบไปเห็นแล้ว
นี่
แอบดูแล้ว
ดูแล้ว พี่ออสแอบเอามาให้ดูแล้ว
อันนี้คือยังไม่สมบูรณ์ อันเบิ่งว่าท่านบ่ท่านได้สมบูรณ์
แมนแมนมาทันสมบูรณ์
แต่ว่าบ๊ายบายค่ะ
แค่ อหย่างก็ดีเซลบ่ค่อย
บ๊ายบาย
เอารถมาแล้วเหรอ
บ่
ก็